สวัสดีค่ะ วันนี้พากินปลาช่อน อันนี้แม่ เอาก็มองดูตัวเองหน่อยแม่ ต้มกินข้าวด้วยกัน ต้มปลาช่อนใส่ไข่มดแดง ใส่เม็ดมะขามเอ้ยใส่ใบมะขาม
เนี่ย
นี่แม่ครัวอยู่นี่ นี่แม่
ยกมาเลย
ยกมาเลย เดี๋ยวแม่ครัวอยู่นี่
แกงขัน
นี่
นี่สวีเดนและเรียง
นี่ก็แล้วเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะคะ
เนี่ยนางอ้อยกับเนี่ยคุณขมุมเองนางก็นาบใส่ตัวนี้เลย
อ๋อได้ได้
เลยจะกินไหม
อืม
เออเดี๋ยววันหลังก็มีอะไรกินอีกก็ไม่ได้กินอีก
อืม กินเลย อืมนี่โอ้ร้อนมาก ร้อนไหม
ตอนเย็นอ่ะ
กินข้าวด้วยกันนะคะ อืม ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ นี่ หอมหอมนี่หนึ่งตัว นี่ ไหนหัวมัน ไม่มีหัว หัวอยู่ไหน นี่
เดี๋ยวไปเก็บอันนั้นก่อนไปไปเดี๋ยวเอาก่อน
มาแล้ว ได้แล้ว นี่ตัวใหญ่มากเลยปลาช่อน ไม่ต้องคนมันเลย เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะ เนื้อมันจะแตก หัวมันใหญ่มากเลยปลาช่อนตัวใหญ่มาก นี่ที่เหลือ แล้วก็นี่ไข่มดแดงแช่แข็ง แกงปลาใส่ไข่มดแดง ต้มปลาปลาช่อน ไอ้หมอนมารับแล้วนี่ไข่มดแดง โอ้โห
ยังไม่ใส่ผงชูรสเลย
เดี๋ยวก่อนทำ
ใส่ไข่มดแดง
นี่ใส่ไข่มดแดง
ช้อนมันไม่มีช้อนมันไม่มี สงสัยเขาไม่ได้ให้ เอากี่อันล่ะ เออโอเค
โอเคโอเค โอ้โห
มะขามไม่ต้องใส่
ใส่ใบมะขาม
ใส่ใบมะขาม
เออ
ใส่มะขาม
อ่ะใส่เลยก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปนี่ใบมะขาม น้ำก็ยิ่งลงไปอีกเนาะ
ด้วยชนะแต่ขมองนิดเนาะ
ไม่เป็นไรบ้านๆเราเป็นบ้านๆ ผักทุกอย่างก็เก็บจากสวนนี่แหละกะเพรา
กะเพรา
ใบมะขามกะเพราไม่เชื่อว่าเป็นกะเพราใช่ไหมนี่ดอกมัน แต่ต้นหอมก็เก็บจากผักสวนครัวนั่นแหละพริก กะเหรี่ยง นี่ โอ้โห
<laughs> สมกับมัวดำใช่ไหม
นี่แหละอร่อย
โอ้ยมานมหนักมากเต้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะทุกๆคน
เขาจะทำคลิปอยู่เองรู้หรือเปล่า
เก่ง ต้มปลาช่อนใส่ไข่มดแดง นี่เลยไข่มดแดงยั่วๆจ้า ยั่วๆเป็นก้อนเลยดูดูดู นี่ไข่มดแดง โอ้โห
ไปตั้งดูหันหัวดูใส่ใจวะ
ตักมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
บอกตักแล้วบอก
มันตักมาแล้ว ไฮไลท์ไข่มดแดง นี่โอ้โห ยั่วๆจะยั่วๆ นี่ดูสิดูไข่มดแดงสิ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินได้
อุ้ยแซ่บ
แซ่บเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
กินข้าวด้วยกันนะคะ